เทรนด์ทางด้าน ไอ ที นะคะที่ทุกคนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยหรือว่าแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะ ก็คือในส่วนของเทรนด์ของ เอ ไอ ค่ะ หลายๆคนนะคะน่าจะเคยได้ยินนะคะ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Gemini ของ Google นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gemini for Google Workspace นะคะ หรือว่า Gemini for Google Studio หรือว่า Gemini for Google Cloud Platform นะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของ Gemini เนี่ยสามารถใช้งานได้กับตัวที่เป็น AppSheet ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเนทอีกครั้งนะคะ กับรายการ APPortunity รายการที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจได้ง่ายจาก AppSheet ด้วยมือคุณค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเนทบอกเลยว่าใครที่สนใจในเรื่องของ เอ ไอ หรือว่าติดตามเทรนด์ของ เอ ไอ อยู่นะคะ คลิปนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ เทรนด์ทางด้าน ไอ ที นะคะ ที่ทุกคนเนี่ยพลาดไม่ได้เลยหรือว่าแรงแบบฉุดไม่อยู่เลยนะคะ ก็คือในส่วนของเทรนด์ของ เอ ไอ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ Google นะคะของเราเนี่ยมี เอ ไอ หลายตัวเลยค่ะ ที่จะมายกระดับในเรื่องของการทำงานให้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายๆคนนะคะน่าจะเคยได้ยินนะคะ เอ ไอ ที่ชื่อว่า Gemini ของ Google นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Gemini for Google Workspace นะคะ หรือว่า Gemini for Google Studio หรือว่า Gemini for Google Cloud Platform นะคะ และที่สำคัญนะคะ ในส่วนของ Gemini เนี่ยสามารถใช้งานได้กับตัวที่เป็น AppSheet ด้วยค่ะ โดย Gemini for AppSheet นะคะ ใช้งานได้ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เข้าไปใน Google Chat ที่อยู่บน Google Workspace หลังจากนั้นเนี่ยคลิกนะคะ Create a Chat นะคะ แล้วก็ Find App นะคะ เราสามารถเข้าไปใน Marketplace นะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อ Gemini นะคะ for AppSheet จากนั้นเนี่ย install ลงนะคะ ตัวแชทนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะคะ และถ้าเกิดเราอยากทำแอปนะคะ เพียงแค่เปิดแชทนี้นะคะ แล้วก็พิมพ์ prompt หรือว่าพิมพ์คำสั่งไปว่าแอปของเราจะเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย Gemini นะคะ จะ generate ข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับคำสั่งของเรานะคะ มาให้ดูว่าตาราง table นะคะ ข้อมูลที่อยู่ในแอปจะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกปรับแต่งได้นะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยให้ตัวที่เป็น Gemini นะคะ ที่อยู่บนแชทนะคะ create application บน AppSheet ได้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Gemini for AppSheet เลิศเวอร์เลยใช่ไหมคะ แค่ AppSheet เนี่ยเป็น No Code Platform ที่ช่วยลดกระบวนการและลดระยะเวลาในการพัฒนาแอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ ยังมี Gemini นะคะที่เข้ามาช่วยนะคะ ยกระดับการพัฒนาแอปพลิเคชัน ผ่าน AppSheet ได้อีกค่ะ และใน อี พี หน้าเนจะพาทุกคนไปดูอะไรสนุกๆ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนทด้วยนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและเทรนด์ดีๆนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่ช่อง Tangerine สวัสดีค่ะ